ผัดดอกโสนใส่น้ำมันหอยของผม สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเตวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะผัดดอกโสน ใส่น้ำมันหอยแบบง่ายๆนะครับ กระทะเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเลยครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ใส่กระเทียม ซอยของเรา เจียวกระเทียมให้หอมแต่ไม่ต้องให้สุกให้เหลืองนะครับ เสร็จแล้วใส่ดอกโสนดอกโสนนี่ผมก็ เก็บมาเองนะเพื่อนๆนะ จากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะใส่ไข่ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีไข่วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ เขายุบลงละหน่อยนึง กินคนเดียวอยู่คนเดียวนะครับ เติมน้ำเล็กน้อย สำหรับสายเผ็ดนะครับ ก็ เติมพริกลงไปได้นะครับ เติมพริก ลงไป น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ เริ่มจาก ซีอิ๊วขาวเพื่อเพิ่มความหอมก่อนนะครับ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสนะครับ ใส่ เสียงเป็ดกราบๆเนี่ย <laughs> ตัดรสชาติเครื่องปรุงด้วยน้ำตาลนะครับ เล็กน้อย วันนี้ไม่มีไข่ไก่ ถ้ามีไข่ผมก็จะใส่ไข่ด้วย ตามด้วยซอสหอยนะครับ ใส่ลงไปเลย เห็นไหมครับปรุงแล้วสีสันก็ ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ผัดดอกโสน ใส่น้ำมันหอย นี่ก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอเคี่ยวให้น้ำแห้งสักหน่อยก่อน ส่วนน้ำก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบขลุกขลิกหรือไม่ขลุกขลิก หรือไม่ใส่ถ้าไม่ใส่ผมว่าจะแห้งไปนะครับ บางทีเด็กๆทานด้วยก็เขาก็จะเอาน้ำเนี่ยซาวกับข้าวได้นะครับ สำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบสายเผ็ดเนาะก็จะมีพริกให้นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ เครื่องปรุงก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย สำหรับดอกโสนผมก็ไปเก็บเอง ถ้าใครยังไม่ได้ชมคลิปนะครับการเก็บดอกโสนผมก็ชมได้เนาะ ดอกโสนธรรมชาติเลย ขออนุญาตชิมก่อน เอาตรงๆนะ ไม่มีอ้อมค้อม ผมว่าเค็มไปหน่อย ต้องใส่หนัก ซอสฝาเขียวไปหน่อย ก็เอาน้ำตาลตัดเพิ่มอีกนิดนึง เพื่อลดความเค็ม โอเค ชิมอีกครั้งหนึ่ง โอเคใช้ได้เลย ตักขึ้นจะใส่จานเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผัดดอกโสนใส่ไข่ของผมผัดดอกโสนใส่น้ำมันหอยของผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป การผัดดอกโสนใส่น้ำมันหอยของผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและอย่าลืมนะครับฝากไปชมคลิปที่ผมไปเก็บดอกโสนข้างทางด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ